งงถามเอ้า
นี่ผม
มา
บาดเจ็บ
ขนลุกเลยนะ
ได้ไง
ตรงไหน
ผมขนลุกเลยนะ
นั่นนี่พี่
เขาบอกเปล่าเราเราไม่ได้เจ็บเราเราปลอดภัยดีแต่เรามาคุยกับเจ้าหน้าที่เฉยเขาบอกอ๋อโอเคไม่เป็นไรที่เขาจะมา
นะ
อืม
เยี่ยม
อืมคนเจ็บ
คนที่บาดเจ็บ
เป็นไงพี่
ครับ
เอาใจผมไปเลยอะ
คือเหมือนเขาเขารู้ปุ๊บเขาก็รีบมาเยี่ยมเลยโอ้โหซาบซึ้งในน้ำใจวินนี่
อืม ซาบซึ้งเลยนะ
ผมขนลุกเลย
แล้ว
โอ้เสร็จแล้ว
น้องเจนครับ
แล้วเขาก็เลยเดินไป
ครับน้องเจนครับเออแล้วมีคนของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยเราเข้าไปช่วยน้องเจนพูดไหมครับพูดคุย
เสร็จแล้ว ค่ะ
กับ
take care ดูแล
ไม่มีเลยค่ะ
อ๋อกลายเป็นวินนี่เหรอครับแต่เป็นวินนี่เนี่ยไป
คนไทยไม่มีแค่หนู ใช่ก็ก็คือก็คือพอพอหมดวินนี่ก็ไม่มีใครเข้ามาอีกเลยพี่คือมีแค่หนูกับพี่นัทสองคนที่เป็นคนไทยนอกนั้นก็มีตำรวจมาเลเซียซึ่งเขาก็ได้แต่บอกว่าให้เราอ่ะแจ้งความก็คือทำ
อ๋อครับ ครับ
police report
ครับ
เหมือนแบบบันทึกประจำวันไปกับทางตำรวจเขาซึ่ง
อ๋อ อ๋อ
ครับ
ประเด็นปัญหาที่เราไม่สามารถทำ police report ได้เนี่ยคือตัวผู้หญิงคนนั้นน่ะที่โดนเนี่ย
ครับ
เราไม่รู้จักเขา
อืม
คือเราเพิ่งมาเจอกับเขาที่สนามเขาไม่ได้เป็นกลุ่มแฟนบอลที่มากับเรา
อืม อืม
เหมือนเขามากันเองกับแฟนเขาอะไรเงี้ยค่ะแล้วตอนที่มันเกิดความวุ่นวายตอนที่แยกย้ายหลังจากบอลจบเนี่ยคือมันก็เลยไม่ได้เจอกันอีกแล้วเราก็
ครับ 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 อืม
อืม
ไม่มีเบอร์ติดต่อเขาด้วยเพราะว่า
อืม
เขาหายไปเลย
ใช่
อืมครับ
รู้แต่ว่าเขาอาจจะไปโรงพยาบาลสักที่หนึ่งค่ะนั่นคือสาเหตุที่ทำให้หนูไม่สามารถทำ
อ๋อ
police report ได้เพราะว่าเราไม่สามารถยืนยันตัวตนของผู้หญิงคนนั้นได้แต่เรามีภาพประกอบเฉยๆแล้วหลังจากนั้นไม่นานทาง
อืม ครับ อืม อืมครับ ครับ
ทางเอ เอฟ เนี่ยเขาก็เดินเข้ามาคุยแต่ก็ยังไม่ใช่เลยค่ะที่การที่ที่เราคุยค่ะเขาก็มาอธิบายและชี้แจงให้ฟังว่าทาง
ครับ ครับ
เอ เอฟ เนี่ยจะไม่มีนโยบายในการรับเรื่องร้องทุกข์จากทางแฟนบอลหรือทางประชาชนทั่วไป
อืม
เออ
ซึ่งการดำเนินเรื่องร้องทุกข์เนี่ยจะต้องเป็นจะต้องทำผ่านสมาคมของประเทศนั้นก็คือเราจะต้องยื่นเรื่องไปทางสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยแล้วก็ให้ทางสมาคม
เอาคุณฟุตบอล ครับ
อืม
ฟุตบอลแห่งประเทศไทยเนี่ย
โอ้
ทำเรื่อง
ยื่นเรื่องทาง เอ เอฟ เอฟ
ผมบอกแล้ว
ขนลุกเลยเจน
หนูว่ามัน
ว่าต้องทำเรื่องก่อน
อืม
มันอาจจะเป็นแบบ
ครับ
หลักการหรืออะไรแต่หนูส่วนตัวคิดว่าถ้าเกิดยื่นไปทางสมาคมเนี่ยก็อาจจะเงียบหรือเปล่าพี่เพราะว่าเขาก็
อืม
เหมือนแบบ ไม่ได้สนใจ
ครับเพราะว่าขนาดเอ่อตอน น้องเจนไปเนี่ยไปรอพูดคุยกลายเป็นวินนี่ไปแทนที่จะมีคนของสมาคมเนี่ยสักคนหนึ่งเข้าไปประสานงานกลายเป็นโค้ชทีม
ครับครับ
ไม่มีเลยค่ะ
ชาติไทย ไปโอ้โห
ไม่รู้ว่าเขาไม่รู้หรือเปล่าหรือว่าเขายังไงแต่ว่าคือวินนี่เขาก็มาแค่แป๊บเดียวค่ะแล้วเขาก็ไปเพราะว่าเขาต้องรีบไปทำธุระต่อ
อืมครับ ครับ ครับ ครับแล้วตอนนี้
อืม
ประมาณนั้นนะคะ
แฟนบอลไทยที่ไปได้รับการติดต่อจากสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยบ้างหรือเปล่าครับติดต่อสอบถามยังไง
ยังค่ะยังเงียบอยู่เลยค่ะ
อ
อืมืก็มีแต่
ม
ยังก็ยังไม่มีใครติดต่อมาคือตอนนี้ก็มีพี่ที่เป็นสื่อนะคะเนี่ยช่วยช่วยดันเรื่องตรงนี้ให้อะไรเงี้ยค่ะ
สื่อที่ประคมอืม อืมครับอืม
อืม
นี่ถ้าเกิดโดนลูกตาเข้ามาทำไงกันนะพี่
ประมาณนั้น
อืม
คือจริงๆหลายๆคนก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
ครับ
ใช่ใช่
นะคะทุกคนก็ ทุกคนก็ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะต้อง เลวร้ายอะไรขนาดนี้แต่ก็ยังโชคดีที่น้องคนนั้นเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรมากคือแค่
อะไร
ใช่
โดนสะเก็ดในส่วนตรงต้นขาขวาเท่านั้นเองค่ะ
อืมครับ
ครับอืม
ถ้าโดนศีรษะหรืออะไร
อืม
อืมก็ไม่อยากจะคิดนะอ่ะก็ถือว่าโชคดีกันไปนะครับ
โอเค ครับ ครับ
โอ้ยังไงเราก็ต้องขอบคุณน้องเจนนะ
ใช่แล้ว
ใช่ครับ
ที่มาโอ้โห
ได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
อธิบายให้พวก
ขอบคุณเจนมากนะจ๊ะ
ขอบคุณมากนะครับครับขอบคุณมาก
ค่ะ
ครับขอบคุณ
ค่ะ
นะครับ
ครับ
ด้วยความยินดีค่ะ
ครับ
ครับสวัสดีครับโอ้โห
สวัสดีครับ โหเป็นไง
นี่ตัวจริง
ละเอียดยิบ
ของจริงเลยพี่
ตัวของจริงตัวจริงที่อยู่ในเหตุการณ์
เออ เออ
ที่ว่าโอ้โหต้องไป พร้อมที่จะแบบไปทำ
ใช่
ติดต่อ
เพราะเหมือนว่าแกเป็นคนที่สวิงนิดที่คล่องที่สุดในทริป
อ่าใช่ใช่
ในทริปนี้นะครับอืมโอ้โห
อ่า แต่แต่จะมีอ่าพี่ๆชาวปัตตานี เอฟ ซี แต่
ครับ
พวกนั้นเขาจะเป็น
อิสลาม
อ่า
พูดภาษา
เขาจะ
เป็น
มา
พูดภาษา
ภาษา
ลายู
มาร
ยาวี
มาลายู
ยายาวีได้
อ่าภาษามาเลยได้
อ่าครับ
อ่าผมลืมขอบคุณไปต้องขอบคุณพวกนี้ด้วยที่ไปกับเรา
คือเขาสามารถพูดภาษามาเลเซียได้ว่าอย่างนั้น
อ่า
ใช่
เถอะ
ครับผม
ใช่พี่
สื่อสื่อสารกับคนมาเลเซียได้ค่อนข้างจะแบบชัดเจนเข้าใจความหมายไม่ผิดไม่ไม่ไม่ผิดพลาด
ถูกต้องครับครับ ใช่ใช่ใช่ ใช่
นะครับโอ้โห
คืออืม
ไม่น่าเชื่อนะพี่นะสมาคมไม่มีคนส่งคนเข้าไป
อืม
อืมแต่นี่ก็
อย่างที่พี่เจนบอก
นี่ก็ยืนยันกันหลายฝ่ายว่าสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย
อ่าผมบอกแล้วว่าผมไม่ได้ตึ๊บตึ๊บนี่มีพยานยืนยันเพียบ
คือเราก็รายการเราก็ไม่ได้ใส่ร้ายสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับแต่ว่าอยากให้สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยเนี่ย
ใช่ครับ
ปรับปรุงการบริหารจัดการนิดนึง
อ่า
นะครับเพราะเที่ยวนี้ก็แฟนบอลไทยเนี่ยก็บาดเจ็บกันเลยแหละใช้คำว่าบาดเจ็บแล้วก็
เราก็เหนื่อยอะ
การไปเชียร์ฟุตบอลเนี่ยเริ่ม
คือ ใช่อันตราย
อันตรายนะครับก็พูดกันตรงๆว่าใช้คำว่าอันตรายกันแล้วกันนะครับ
เออ เออ เหมือนเหมือนต้องต้องเรียกร้องความเป็นธรรมให้ให้ให้กับกับอ่าใช่ใช่
ยังไงก็ต้องฝาก ให้กับแฟนบอลไทยบ้างไม่ใช่ว่าจะเงียบหรือว่าแฟนบอลต้อง
คือตอนนี้เราเราไม่ได้ทะเลาะกันเองแล้วเราไปทะเลาะกับหน่วยงานอื่นที่ที่ระดับประเทศ
ครับ ใช่ครับ
ใช่ครับพี่ถ้าเกิดเราเข้ารอบอีกอะครับพี่กลิน
ใช่ครับ
ถ้าจะมีปัญหาอย่างนี้เกิดขึ้นอีกหรือ
ครับ
เออเราอาจจะต้องไปเจอฟิลิปปินส์หรือสิงคโปร์เงี้ย
เปล่า ไปเยือนฟิลิปปินส์หรือว่าสิงคโปร์
ใช่อืม
แล้วใครจะให้ความปลอดภัยกับคนที่ตามไปดูได้
ผมอยากให้บทเรียนนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วไม่ให้
อ่ะ
อืม
เกิด
โอเคก็มีแสดงความคิดเห็นด้วย
นะครับโอ้โห ครับ อ่าอะไรนะครับเขาว่าอะไรนะครับ
อ๋อดีแล้วที่ไม่มีเรื่องก่อนเกม
ดีแล้ว
อ่า
ครับ
แบบเหมือนแบบที่อินโดก็มีตั้งแต่รถไฟ
อินโดกับมาเล ครับ
อ่า
นะครับ
อันนี้ผมก็ได้ข้อมูลมาจากนักเรียนไทยที่มาเลเหมือนกันนะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับคือเราก็โดนโดนเอ่อเหมือนกับจัดทำร้ายร่างกาย
ครับ
เล็กๆเหมือนกันในรถไฟฟ้า ก่อนมาสนาม
อืมครับ ครับ นี่เลยครับความคิดเห็นนี้มีแต่วินนี่ออกมาพูดออกมาดูแลนะครับเหมือนที่เราได้สัมภาษณ์น้องเจนและคุณเต่านะครับ
อืม อืม
แต่นายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยเนี่ยเงียบ
เงิบ
เงียบเลยแหละ
เออไม่เงิบเลยเงียบ
ทั้งทั้งที่ ทั้งทั้งที่ควรจะออกมา
ออกมาพูดหน่อยก็ว่า
อย่างที่พี่เจนได้บอกครับต้องส่งหนังสือ
เออผมจะเรียกร้องความเป็นธรรมให้ทุกทุกท่านนะเออ
ต้อง เอ่อจริงๆเนี่ยสมาคมควรจะเป็นเจ้าภาพในการร้องเรียนหรือว่าอะไรเพราะว่าเนี่ยอย่างที่ เอ เอฟ เอฟ เขาได้ออกมาบอกว่าเขาไม่สามารถรับเรื่องร้องเรียนได้โดยตรงแต่ต้อง
ครับ
อืม
ให้สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยเนี่ย
ทำเรื่องมาหาเขา
ทำเรื่องไป
อ่า
ซึ่งเป็นแบบโอ้โห
เหมือนขับไลเซนซิ่งเลยเหรอ
ใช่เหมือนเลย
เหมือนเลยพี่
ซึ่ง ก็คือมันมันเป็นระบบระเบียบอย่างนั้นจริงๆก็คือหน่วยงานองค์กรเนี่ยควรจะทำเรื่องไป
เออ เออ
นะครับว่าเออแล้วมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้จะมีมาตรการยังไงในในอนาคตหรือว่าจะเออทำยังไงที่จะแบบเออมา
อืม อืมใช่
เยียวยา
อ่า
อะไรอย่างนี้ก็ว่าจะว่ากันไปนะ
เป็นฝ่ายร้องเรียนของสมาคมเลยก็ได้จัดมาเป็นฝ่ายหนึ่งเลยก็ได้คอยรับ
ใช่
ตัวแทนใครสัก
เรื่องพวกนี้
ใครก็ได้นะครับไม่ใช่ว่าเงียบกันไปอย่างนี้นะ
คนหนึ่ง
หรือจะต้องให้พวกแฟนบอลไทยไปยื่นหนังสือหน้าสมาคมอีก
ครับก็
โอ้
อืมให้ให้
ว่าให้
ลาออกไปใช่ไหมไม่ไม่ไม่
ไม่ใช่ ให้แบบว่าพูดถึงเรื่องเนี้ย
ครับอืมนี่เลยความคิดเห็นนี้เลย
นี่ไงโหเด็ดเลยวลีเด็ดเลย
เขาเห็นพวกเราแฟนหมายถึงแฟนบอลไทยนะครับ
เออ
ที่ไปเชียร์ที่มาเลเซียเป็นส่วนเกินหรือเปล่า
เป็นส่วนเกินหรือเปล่าโอ้โห
โอ้โหไปเชียร์ทีมชาติไทยทั้งทีสุดแสนจะรันทดเลยนะคะ
น่าสลดจัง น่าสลดจังเลย
ดูของมาเลเซียมาเลเซียสิ
อ่าสบายสุด
สบายสุดๆเลย
บินมามาเลนี่บอกเอาห้าร้อยลิงกิตพร้อมตั๋วเครื่องบินไปกลับมี
ๆมา เออยูบินมากับไอรถบัสพร้อม
เขาช่วยแบบช่วยสุดความสามารถของ
มีตั๋วด้วยโอ้โห
ผมว่าเผลอๆมีอาหารด้วยนะเอ้า
เขาเลย
ใช่แล้วดูแลแบบว่าความปลอดภัยอะไรกันเนี่ยโอ้โหแบบ
เออ
ซึ่งต่างของของแฟนบอลไทย
อืม
ไปรถตู้นั่งรถไฟนั่งเครื่องบินกันไปเองนะครับ
ครับ นี่ความเคลื่อนไหวล่าสุดนี่เขาขอการเพิ่มเติมใช่ไหมครับ
อืม
ที่ให้คุ้มกันแฟนเขาแฟนบอลเขาที่จะมาสมอาศัย
อืม ก็ครับโอ้โห
เขาดูแลกันขนาดนั้นพี่
เขาดูแลกันดีนะ
ครับ
อย่าอย่าผมเห็นผมแอบไปคุยกับนักบอลท่านหนึ่งเขาบอกว่า
ครับ
มีแบบว่า อ่าตอนพักนะตอนพักที่โรงแรมนะมีมีเคาะประตูตอนตีสามเลยนะ
ครับ
เอา
ทุกทุกอย่างเหมือนกันนะไม่ใช่เล่นๆนะ
อืม ครับอืม
เขาเคาะเล่นๆเขาเคาะเรียกๆอ่ะ
ก็ ครับ
ร้ายกาจมาก
ก็คือเป็นการแบบว่าชิงความได้เปรียบแต่ว่าเวลาเขามาเยือนเขาก็ใช้สิทธิ์ของเขาในการที่โปรเทคแฟนบอลของเขา
ไร้กาจมาก อ่า อ่า
ครับใช่ครับ
เองด้วย
อ่า
ซึ่งต่างกับสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยเนี่ย ของเรามากๆเลยนะ
ฮะ
ไปดูแลเขาครับ
อย่างนี้ออกไปดีกว่าจบ
เออ
ครับ
เอาล่ะแต่สำหรับเบรกนี้ก็
อ่ะหอมปากหอมคอ
ไม่หอมปากหอมคอแล้วออกไปดีกว่าไปพักกันสักครู่ครับผมเดี๋ยวพบกันเบรกหน้านะครับ
ครับ
คน
นะครับผมพักกันสักครู่ครับ
อือหือ
ขนลุกเลยเบรกนี้
สุดๆ